รักษาโควิดจนครบแล้ว แต่ตรวจ ATK ยังขึ้น 2 ขีด หมายความว่ายังไง และต้องทำอย่างไร การที่ตรวจแล้วขึ้น 2 ขีด พบว่ามีเชื้อในร่างกาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเชื้อนั้นเป็นเชื้อที่มีสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ ในคนที่ติดโควิด แล้วก็ได้รับการรักษาจนครบ 10 วันแล้ว หรือบางคนกินยาจนครบแล้ว ตรวจ ATK ซ้ำ ATK ยังขึ้น 2 ขีด แบบนี้ต้องทำยังไง ต้องกักตัวต่อหรือต้องรักษาต่อเพิ่มเติมหรือไม่ มาติดตามชมกันค่ะ
ก่อนจะเข้าไปชม ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระต่อสุขภาพแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
ตอนนี้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการรักษาก็มียาที่ใช้รักษาโควิดออกมา ไม่ว่าจะเป็นยาเดิมที่มีอยู่แล้วก็คือฟาวิพิราเวีย แล้วนำมาใช้ในการรักษาโควิด หรือเป็นยาใหม่ที่คิดค้นออกมาเพื่อนำมาใช้ในการรักษาโรคโควิดโดยเฉพาะ นั่นก็คือโมนูพิราเวียและแพ็กโลวิดซึ่งคอร์สในการรักษาโควิด นั่นก็คือทานยาอยู่ประมาณ 5 วันนะคะ และในปัจจุบันก็จะให้กักตัวให้ครบ 10 วัน ก็สามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตปกติได้ค่ะ ในไกด์ไลน์การรักษานั้น เมื่อรักษากินยาครบคอร์สแล้วและมีการกักตัวจนครบ 10 วันแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจ ATK ซ้ำนะคะ แต่ในทางปฏิบัติเชื่อว่าหลายๆคนมักจะตรวจ ATK ซ้ำ บางคนตรวจทุกวัน บางคนตรวจตอนกินยาครบ หรือบางคนตรวจเมื่อครบ 10 วันไปแล้วนะคะ แต่ก็มีหลายๆคนที่ตกใจว่าเมื่อรักษาจนครบคอร์สแล้ว แต่ตรวจ ATK ยังพบว่า ATK ขึ้น 2 ขีด ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาต่อไปค่ะว่าจะต้องทำยังไงดี เชื้อยังไม่ตาย เชื้อยังไม่หมดหรือเปล่า จำเป็นจะต้องเปลี่ยนยา หรือว่าไปกินยาอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะ แต่ก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่า ATK ที่เราใช้ตรวจนั้นเป็นการตรวจหาแอนติเจน นั่นก็คือตัวเชื้อไวรัสโควิดนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะ detect จากพวกโปรตีนหรือที่เรียกว่านิวคลีโอโปรตีนในเชื้อนั่นเอง ดังนั้นการที่ตรวจแล้วขึ้น 2 ขีด ก็หมายความว่าพบว่ามีเชื้อในร่างกายนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเชื้อนั้นเป็นเชื้อที่มีชีวิต หรือเป็นเชื้อที่มีชีวิตพอที่จะแพร่เชื้อให้คนอื่นๆได้หรือไม่ ซึ่งจริงๆแล้วการที่เราจะตรวจว่าเชื้อที่เจอในน้ำลาย หรือว่าในทางเดินหายใจเรานั้น สามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นได้หรือไม่นั้น จริงๆแล้วควรที่จะต้องเอาไปเพาะเชื้อเพื่อที่จะดูความสามารถในการเจริญเติบโตของเชื้อนั้นค่ะ แต่ในทางปฏิบัติของเราแล้วนั้นก็คือแค่เป็นการตรวจ ATK หรืออย่างมากหน่อยก็จะเป็นการตรวจ PCR ซึ่งไม่ใช่การเพาะเชื้ออยู่ดีนะคะ ดังนั้นการที่ขึ้น 2 ขีดหรือว่าการที่ตรวจ PCR แล้วพบว่า detect นั้นไม่ได้หมายความว่าเชื้อนั้นสามารถที่จะแพร่ไปหาคนอื่นได้ค่ะ ดังนั้นการแปลผลเมื่อพบว่า ATK ขึ้น 2 ขีด ถึงแม้ว่าจะรักษาจนครบแล้ว อาจจะอนุมานได้ว่าการที่ขึ้น 2 ขีดนั้นก็คือเป็นซากเชื้อที่ตายแล้ว หรืออาจจะมีเชื้ออยู่จริงๆ แต่ความสามารถในการแพร่เชื้อนั้นก็อาจจะลดลงมาก ไม่สามารถที่จะแพร่ไปหาคนอื่นได้แบบนี้ค่ะ ซึ่งเราก็มีงานวิจัยอ้างอิงนะคะว่าเมื่อเรารักษาโควิดจนครบ 10 วันแล้ว โอกาสที่เราจะแพร่เชื้อให้คนอื่นนั้นน้อยมากๆค่ะ ดังนั้นถึงแม้ว่าเรารักษาโควิดจนครบแล้ว แต่ว่าไปตรวจ ATK ขึ้น 2 ขีด ก็สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ต้องใกล้ชิดกับผู้สูงอายุ คนที่มีโรคประจำตัว หรือคนที่มีภูมิต่ำ รวมไปทั้งคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยค่ะ ก็คือจะต้องอยู่ให้ห่าง หรือถ้าจำเป็นต้องใกล้ชิดก็ต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาค่ะ และถ้าเรารักษาโควิดจนครบแล้ว และยังขึ้น 2 ขีดอยู่ ถ้าเราไม่ได้มีอาการหรือว่าอาการมันดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหายาต้านไวรัสอื่นๆมากินค่ะ เช่นมีคนไข้ถามมาว่าถ้ายังขึ้น 2 ขีดอยู่กินฟาวิจนครบแล้วจำเป็นต้องไปหาโมนูพิลาเวียมากินหรือไม่ อันนี้ไม่จำเป็นนะคะ โดยสรุปแล้วก็คือในคนที่ติดโควิดแล้วก็รักษาโควิดจนครบแล้ว ถึงแม้ว่า ATK แล้วจะยังขึ้น 2 ขีดนั้น ถ้าครบ 10 วันแล้วก็สามารถกลับไปทำงานหรือกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ แต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยในคนที่จำเป็นต้องไปใกล้ชิดกับคนที่มีภูมิต่ำหรือว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ อาจจะต้องใส่หน้ากากไว้ตลอดเวลาค่ะ รวมไปถึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปหายาอื่นๆมารักษาตัวเองต่อนะคะ เพราะที่ ATK ขึ้น 2 ขีดนั้นไม่ได้หมายความว่าเชื้อไวรัสนั้นยังไม่ตายนะคะ ก็คือที่ตรวจเจออาจจะเป็นซากของเชื้อก็ได้ หรือก็อนุมานได้ว่ามีเชื้อที่น้อยมากๆ และโอกาสในการที่จะแพร่หาคนอื่นก็น้อยค่ะ ในทางกลับกันนะคะ คนที่กินยาครบ 5 วันและ ATK เป็นลบจะออกไปใช้ชีวิตตามปกติได้ไหม อันนี้ไม่แนะนำนะคะ ควรที่จะกักตัวจนครบ 10 วันค่ะ เพื่อพ้นระยะที่จะสามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ค่ะ
ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพท่านส่งตรงถึงบ้านทุกๆวันค่ะ และอีกช่องทางในการที่จะติดตามเราได้ก็คือ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้น สามารถแอดไลน์ได้ที่ Line OA ของเรานะคะ @บัณฑิตคลินิก @bunditclinic ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัดสามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกของเราค่ะอยู่จังหวัดอุบลทั้ง2สาขานะคะโทรนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ 0853699977 ค่ะ 0853699977 ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ